Pick a deck.
ให้เลือกหน้าไพ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม ใช้ความรู้สึกแรก หัวข้อที่มาให้ท่านเล่น ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านห้อยคอหรือบูชาอยู่เนี่ย ต้องการที่จะบอกอะไรกับท่านบ้าง ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ หน้าไพ่เห็นด้านขวานั่นนะคะ เอ่อ สิ่งแรกคือท่านกำลังปลอบใจ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปลอบใจท่านอยู่ว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนา ที่ผ่านมาอาจจะปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็ค่อนข้างจะบาดเจ็บเยอะ ในทุกๆสถานการณ์แล้วแต่ว่าสถานการณ์นั้นๆเนี่ย คุณจะโดนเรื่องอะไร แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าไพ่ใบห้าเหรียญออกมาเนี่ย มันแปลว่า เอ่อ อุบัติเหตุ เจ็บที่ขา ขาหัก เอ่อ ช็อตเงินอย่างหนัก สิ้นเนื้อประดาตัว ท่านก็บอกว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ให้หันมามองรอบๆตัวว่ามีคนที่เรารักอยู่ไหม มีสัตว์เลี้ยงที่เรารักอยู่ไหม การโอบกอดสัตว์เลี้ยงทำให้หัวใจคุณ คือช่วยในเรื่องในเรื่องของจิตวิทยา ก็คือมันช่วยเยียวยาหัวใจได้ เมื่อกอดเขาไว้ คุณกอดคนที่คนรักไว้ กอดแล้วเดินไปด้วยกัน อย่าหยุด อย่าหยุด เพราะเรามีทางเดินที่ไปข้างหน้าอยู่เสมอ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วล่ะ คุณ คุณที่ผ่านมาเนี่ย คุณไม่อยากจะรับรู้อะไรเลยอะ แบบไม่อยากจะเปิดข่าวดูไม่อยากจะอะไรเลย แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นสัจธรรมแหละ comes and goes comes and goes นะคะ ซึ่งทุกคนก็โดนหมด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้กำลังใจคุณ แล้วคิดว่า เอ่อ น่าจะไปลองกราบพระกราบเจ้าหรือสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้านก็ได้ไม่ต้องเสียเงินและได้บุญใหญ่มาก ได้บุญใหญ่มาก การสวดมนต์อย่างตั้งอกตั้งใจ การภาวนาอย่างสบายๆ ปล่อยโลกนี้ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย ทิ้งโลกนี้ไป แล้วคุณสวดมนต์ ภาวนา สวดมนต์สวดมนต์ไปสวดมนต์นี่เป็นการภาวนาได้ด้วยนะหมายถึงว่าทำสมาธิได้ด้วยเพราะสวดมนต์เพลินๆไปเนี่ยมันก็คือการภาวนานั่นแหละ เราได้อานิสงส์ใหญ่มาก อานิสงส์ใหญ่กว่าการให้ทานใดๆ เพราะเป็นการทำบุญ ต่อพระพุทธศาสนา หรือถ้าท่านไม่ใช่คนพุทธ ท่านก็สวดมนต์ในในศาสนาของท่านแน่นอนได้อานิสงส์ใหญ่เหมือนกัน ขอให้กำลังใจนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับคุณกลุ่มสองที่หน้าไพ่เป็นดังที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ด้านขวาที่เป็น พระแม่ไร่รำนะคะ กลุ่มนี้รู้สึกจะโชคดีกว่าไม่ใช่โชคดีกว่าหมายถึงว่าเอ่ออยู่ใน สถานะที่สบายใจกว่ากลุ่มแรก ก็ให้เห็นว่าท่านก็สู้มามาใน step หนึ่งแล้วล่ะ หรือท่านอาจจะที่ผ่านมาท่านอาจจะสบายกว่าคนอื่น หมายถึงว่าไม่ได้แบบ สาหัส มากเท่าคนอื่นนะคะ อ๋อ ท่านก็เลย บอกว่า คุณน่ะโชคดีแล้วล่ะ คุณน่ะมีทางเลือกมากมายมากมากกว่าคนอื่นเขา งานนี้จบ งานนี้ไม่มีคุณก็ไปทำงานนู้นได้คุณทำได้หลายอย่าง เช่น คุณไม่มีงานทำไม่ต้องไม่ได้ไปที่ออฟฟิศ แต่คุณอยู่บ้านเล่นหุ้นคุณมีเงินเย็นอะไรอย่างนี้นะ ท่านบอกว่าให้ทำบุญซะบ้างในเมื่อเราโชคดีคนอื่นเขา ทำบุญในที่นี้หมายถึงว่าทำทานนะนะคะทำทานแต่ทำบุญก็ได้ทำบุญก็คือสวดมนต์ภาวนานั่นแหละ ทำทานก็คือการให้ทานแม้กระทั่งการทำสังฆทานก็คือการให้ทานอยู่ดีชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสังฆทานนะฮะไม่ได้เปรียบไม่ใช่พูดว่าสังฆบุญสังฆทาน การทำบุญเนี่ยมีอานิสงส์ เป็นอสงไขยกลับเลยนะ คือการสวดมนต์ภาวนานี่แหละการกราบพระการนั่ง มองพระ การ แผ่บุญอะไรอย่างเงี้ยแผ่บุญก็เป็นทาน แต่ว่าก็เป็นแผ่บุญในระดับที่ไม่มีประมาณอันนั้นจะแล้วแล้วเราจะมีรู้สึกมีความสุขที่เราได้ให้หรือเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ คุณโชคดีคนอื่นเขาอะค่ะ มี บางคนก็นั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่แล้วเป็นประจำคุณได้เติบโต มาจาก เอ่อการเรียนรู้จากประสบการณ์เก่าก่อนคุณได้เติบโตและ transform ตัวเองมา แล้วแล้วคุณก็มาถึง stage หนึ่งที่ เป็น stage ที่ มีความรู้มากกว่า stage ที่ผ่านมา คุณได้ปรับจิตปรับใจปรับอะไรได้แล้ว มานานแล้วด้วยก่อนที่จะเกิดโควิด เพราะฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณปลอดภัยกว่าคนอื่นเขา ฉันก็สู้คน ฉันก็สู้คน แต่ว่าบางทีคุณก็รู้สึกขัดแย้งตัวเองว่าจริงเหรอ คุณมีความขัดแย้งในใจตัวเอง เหมือนคุณเถียงกับตัวเองอะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ลงรายละเอียดตรงนั้น เอาเป็นว่า เอ่อคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านท่านบอกว่า ทำต่อทำดีแล้วทำต่อไปทำทำทานบ้างให้ให้ทานคนบ้าง อ่า แล้วก็รักษาสิ่งที่ดีๆนี้เอาไว้ แล้วก็พัฒนาต่อไป นะคะ สวัสดีค่ะ ลืมบอก ที่อันนี้มีสี่ใบเพราะว่า มันติดมือออกมา
มาถึงคนที่
จบ
เลือกหน้าไพ่อันนี้นะฮะจำได้หรือเปล่า เบอร์สามนะรู้สึก
เอ่อ คนคนนี้ก็ ก็ดีกว่า คนคนแรกแน่นอนนะคะเพราะไพ่ออกมาสีสันดีกว่า เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังบอกว่า คุณน่ะอย่าไปเสียดายกับสิ่งที่ มันผ่านไปแล้วมันจบไปแล้วเช่นการลงทุนอันนี้ยกตัวอย่างนะสมมติคุณไปลงทุนอะไรสักอย่างแล้วมันแบบต้องปิดต้องชะงักต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเสียดายเลย มองสิ่งที่เหลืออยู่ดีกว่าสิ่งที่เหลืออยู่คืออะไรคือ family คือเพื่อนฝูงคือคนที่คุณรักและรักคุณ คุณยังมีบ้านคุณยังมี สิ่งอำนวยความสะดวกคุณยังมีเงินเหลือ ที่จะไป สร้างเพิ่ม ยิ้มเถอะยิ้มสู้ ถ้าคุณ มีครอบครัวอยู่ คุณจะซาบซึ้งถึงคำว่าบ้าน บ้านคือใจของคุณ ไม่ใช่ คุณคือใจของฉันไม่ใช่ เธอคือ ใจเธอคือบ้านของฉันเอออันนี้แหละนะ คุณเริ่มต้นใหม่ได้และคุณสามารถที่จะ เรียกว่า เกณฑ์เงินขึ้นมาใหม่ได้เลยในกรณีที่คุณสูญเสียอะไรไปบางอย่างนะ หรือถ้าคุณไม่ได้สูญเสียอะไรไป คุณก็ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีคุณได้เงินแน่ๆเงินมาคุณรวยคุณรวยแน่พูดง่าย แต่รวยในระดับไหนก็คือระดับที่เป็นบุญของคุณขนาดบุญของคุณนะฮะเพราะฉะนั้นก็รีบสร้างบุญสร้างกุศลซะ อีฉันก็พูดไปแล้วนะฮะว่า การทำบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะคือการสวดมนต์ภาวนาการอยู่กับการดูจิตตัวเองการ การอยู่กับตัวเองนั่นแหละการตัดความตัดเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในจอทีวีหรืออะไรเนี่ยอย่าไปเอามันเข้ามาเลยมันเป็นเรื่อง ขอทานโทษดิฉันไม่ได้เป็นไรนะฮะ ดิฉันพูดมากเลยฉันอาย คือถ้าคนเรานะสามารถปิดทีวีได้สักสามวันนะเราไม่รับรู้เลยนะ อยู่แต่กับเสียงเพลงร้องเพลงฮือฮาฮือฮาไม่รับอะไรเลย แล้วก็ดูซีรีส์เกาหลี แบบเป็น เขาเรียกว่า เป็นซีรีส์ที่ อาจจะคิคุ น่ารักฟินจิ้นจิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเพลินไปเลยคุณอยู่นั้นหรือคุณสวดมนต์ไปเลยสามวัน ภาวนาไปเลยสามคืน คุณจะรู้สึกโล่งๆเบาๆตัว ดิฉันคือดิฉันเป็นนะนะคนอื่นดิฉันดิฉันก็ไม่ทราบแต่ฉันก็แนะนำว่าอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ คุณเองอ่ะ มี บริวารที่น่ารักเยอะแยะ คุณสามารถที่จะจัดปาร์ตี้ได้ หมายถึงว่าจัดปาร์ตี้ในบ้านเช่นปิ้งย่างกันในในหมู่คณะครอบครัวของคุณ คุณอาจจะมีสวนหลังบ้านหรือว่าจะมีสวนที่อื่นเช่นคุณมีบ้านที่สองบ้านที่สามอย่างเงี้ย ไม่ใช่เมียน้อยนะหมายถึงว่า บ้านที่อยู่อีกที่หนึ่งที่มี ที่ที่คุณจะปลูกต้นไม้ได้มากกว่าที่บ้านปัจจุบันที่คุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านบอกให้ยิ้มเถอะ ที่ผ่านมาอย่าไปเสียดายมัน เนาะ ไปต่อชีวิตน่ะ ชีวิตต้องสู้นะจ๊ะ มันจมปลักอะไรกันตอนนี้จริงๆคุณก็ไม่ได้จมปลักจริงคุณแฮปปี้นะแต่คุณรู้สึกเสียดาย รู้งี้อะไรอย่างนองเนี้ยนะรู้งี้ เพราะฉะนั้นหยุดรู้งี้เพราะมันหายไปแล้วช่วยไม่ได้ โอเคก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ โอ้ยมันอัดได้แค่สามนาทีแล้วหยุดเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเนี่ยฮะ คิดว่าจะกลับมาดูหมออีกครั้งหนึ่ง ในนามของทิพย์บารมีดล ตั้งเปลี่ยนชื่อไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกคุณคุณเรียกดิฉันแอนเหมือนได้เหมือนเดิมอะ ดิฉันทำเพจขึ้นมาใหม่แต่ว่ายังไม่ได้มีปกอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เนี่ยเป็นครั้งแรกแหละวันแรกที่กลับมาทำนะฮะ ก็ อืมก็ติดต่อติดต่อได้ที่เพจทิพย์บารมีดลหรือหรือว่าติดต่อดิฉันได้ที่ตรงนี้แหละ อ่า ดิฉันจะเขียนรายละเอียดไว้ในเพจทิปนะ จะเขียนรายละเอียดแบบ ที่เคยเขียนน่ะ
แล้วก็ <coughs> ฉันก็ยังดูคัมภีร์มหาสัตตเลขเหมือนเดิมซึ่งคัมภีร์มหาสัตตเลขเนี่ยมันบอก พื้นดวงของคุณได้อย่างชัดเจนแม่นยำ บอกได้เลยคุณเป็นโรคอะไรคุณเป็นอะไรยังไงยังไงสับแล้วก็ดิฉันก็ดูไพ่ประกอบไปด้วยแล้วไพ่ดิฉันก็เปิดที่แบบหลายสำรับมาก เพื่อยืนยัน ว่ามันเป็น ออกมาพูดในทำนองเดียวกันกับการทำนายของดิฉันที่คัมภีร์มหาสัตตเลขก็เปล่าดิฉันเล่นอย่างขนาดนั้นเลยนะฮะคุณ แล้วก็ดิฉันจะไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่ถามคำตอบคำนะ ดิฉันจะ ลูกค้าเก่าอ่ะจะรู้ ว่าดิฉันดูดูดวงทีแบบ จนลูกค้าเตือนนะว่าเกินเวลามาหลายชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยนะแต่ว่า โอเคต่อไปนี้ดิฉันก็จะแบบถนอมตัวเอง แล้วก็จะกระชับให้มากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยดิฉัน มีความ มีความประสงค์เดียวเลยนะที่จะติดต่อสื่อสารกับ กับคุณแล้วก็ เอ่อ ให้วิธีคิด วิธีคิดเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน ต่อให้คุณอยู่ในสถานที่เดิมๆอยู่ใน ทุกอย่างเดิมๆแต่ถ้าวิธีคิดเปลี่ยนเท่านั้นแหละ ชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะ ฝากไว้นะคะสวัสดีค่ะ
Tip Baramidal.